รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมและดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะต้อนรับท่านผู้ชมสู่วันเสาร์วันหยุดวันที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้มีโอกาสใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่าสำหรับชาวพุทธทุกคนเดินทางไปตามวัดต่างๆกับเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุพันธ์ปัชชาเป็นกรรมการและเฮรัญญิกอยู่ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญแห่งนี้ ได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อ เป็นการกุศลนะครับเน้นการกุศลให้ส่วนมากคือ เราจะ บริจาคโลงศพ เกี่ยวกับ ให้กับศพผู้ยากไร้และศพไร้ญาตินะครับ การบริจาคโลงศพนี้ก็ถือว่าเป็น บุญกุศล ชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ คือจะมีผู้ เสียชีวิตเนี่ย ส่วนมากก็จะมาจากทาง อาสานะครับทางอาสา ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอาสาองค์กรอื่นๆ ก็จะมาขอรับการบริจาคโลงศพที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ ทางมูลนิธิก็ แจกไป นะครับแจกไป ไม่ ทั่วประเทศไทย นะครับ ทั่วประเทศไทยเลย ระยะนี้ก็ มาขอแทบทุกวัน นะครับ มาขอรับการบริจาคโลงศพ ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญก็ ให้มอบให้ไป ทุกทุกท่าน ก็ จะ บอกบุญกุศลกับ ท่านผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมกันบริจาคโลงศพ แล้วก็ส่วนปัจจัยที่ ได้ส่วนหนึ่งก็ นำบูรณะ ปฏิสังขรณ์ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญนี่แหละ ตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนมัน บกพร่องก็เราก็นำจตุปัจจัยส่วนนี้แหละไป บำรุง จัด ทำให้ดีขึ้นนะครับ ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญนี้ก็มี องค์เทพที่ทางมูลนิธิได้สร้างขึ้นมาที่เป็นหลักอยู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือเจ้าพ่อเสือ เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ดึงศรัทธาพี่น้องประชาชน มา ร่วมทำบุญบริจาค
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสมฤทัยคล่องเชิงสารนะคะ ก็ได้มาทำบุญบริจาคโลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพที่มูลนิธิเพิ่มบุญศาลเจ้าพ่อเสือที่นี่เป็นประจำก็เดือนละสองครั้งนะคะ ก็ทำแล้วก็รู้สึกในความส่วนตัวนะคะ ก็คือทำแล้วดี ดีได้กับตัวเราได้กับครอบครัวเรา นี่ก็แบบได้ประสบอุบัติเหตุเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะจะจากที่ว่าเราจะต้องนน่าจะต้องบาดเจ็บหนักหรือ หรือว่ามีมีอะไรที่รุนแรงมากกว่านี้ก็ก็หายในระยะเวลาที่รวดเร็ว แล้วก็เหมือนกับเอ่อจากเคราะห์กรรมที่เราอาจจะเป็นในสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็บรรเทาเบาบางลง แล้วก็การดำเนินชีวิตหลังจากที่เราได้เอ่อทำตรงนี้มาอะไรเงี้ยชีวิตก็ชีวิตดีขึ้นอย่างอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ทุกๆด้าน ตรงนี้ก็ได้กับตัวค่ะ ก็ขอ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 บคุณทางอาจารย์ที่ท่านได้อนุเคราะห์ได้นำนำมาสวดสวดสวดคำอธิษฐานกล่าวคำถวายโลงศพผ้าห่อศพ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ ที่ว่าดูแลดีทุกทุกทุกคนเลยค่ะ ก็ใครใครใครที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการทำบุญที่ที่ดีในส่วนส่วนตรงนี้นะคะ ที่นี่ที่นี่ยินดีเลยค่ะ ได้กับตัวค่ะ ดีมากด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับเสื้อผ้าจากร้านสุพยาลักษณ์ค่ะ ร้านสุพยาลักษณ์นั้นเป็นอีกหนึ่งที่เป็นความร่วมแรงร่วมใจในการถ่ายทอดเรื่องราวของวัฒนธรรมดีๆ ผ่านการแต่งกายแบบไทยแบบนี้ และรัตมณีกังวานไกลลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ